ท่านผู้ชมทุกท่านได้ยินเสียงเพลงเปิด
เฮ้ย ทรายมาแล้ว ทรายบ้านแอดชิดมาแล้ว
สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านนะครับ ล่าสุดตอนนี้ข่าวดีทรายมาแล้วนะครับ บ้านพี่แอดชิดนะฮะ กับบ้านลุงพันธ์นะครับ ทรายกำลังจะมาแล้วนะครับ นะ ตอนนี้กำลังรถกำลังเข้ามาครับพี่น้องครับ ล่าสุดทรายมาแล้ว เห็นพิชิตบอกอยู่นะครับว่าเดี๋ยวรอช่วยงานกันนะครับ FC แฟนคลับทุกท่านครับนะล่าสุดทรายมา ก็เดี๋ยวเราเตรียมอุปกรณ์นะครับ เตรียมรองเท้าบูทนะไปช่วยกวาดทรายกันครับ FC ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยครับ สวัสดีครับ